เดี๋ยววันนี้จะลองทำวิดีโอแบบว่าเดินไปคุยไปแล้วก็ที่เขาเรียกที่ต่างประเทศเขาจะเรียกว่า vlog วิดีโอเนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับแทนทัศน์ ลองทำดูเผื่อจะมีคนดูนะ ไอติมข้าวเหนียวมะม่วงค่ะมันอร่อยมาก อ่ะ ซูมออกไปนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะของแทนทัศน์ก็จะเป็นอ่า มิสเตอร์ซานฟราน แสงเยอะไปหน่อย <laughs> คือมันอร่อยมากจริงอ่ะกินทุกอาทิตย์เลยคือรสชาติมันแบบว่ามันกลมกล่อมอ่ะ คือมันเป็นรสชาติแบบ
ใบเตยเนาะเนี่ยข้าวของเขาอ่ะข้าวเหนียวมูนของเขาอะนะมีกลิ่นใบเตยแล้วก็ มีเม็ดอัลมอนด์แล้วก็ไอติมของเขาเนี่ย มันเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะกลมกล่อมแล้วก็มีรสช็อกโกแลต แล้วก็มีเนื้อของมะม่วงด้วยอ่ะอร่อย อร่อยมากบางทีก็รู้สึกว่าอืม ฉันยอมอ้วนอ่ะ
เดี๋ยวจะกินโชว์
รอชอบ
อร่อยมาก ไม่ได้แต่งหน้าเพราะว่ากินเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้จะไป ช้อปปิ้งที่แพลตินัมนะคะไปดูเสื้อผ้าสวยๆใส่แล้วก็ มีเวลาอยู่สองชั่วโมงอยู่ที่แพลตินัม ก็เดี๋ยวซื้อเสื้อผ้าเสร็จเราก็จะไปกดสิวเพราะว่ามีสิวอุดตันขึ้นหลายเม็ดแล้วเพราะว่าสิวอุดตันถ้าไม่กดออกเนี่ยมันจะเป็นสิวอักเสบ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ จะพาไปเดินเที่ยวที่แพลตินัมนะอย่างบางร้านเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ถ่ายรูปหรือว่าทำวิดีโอก็อาจจะไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูนะคะตอนนี้ก็เดินอยู่บนสกายวอล์ก เดินกับแทนทัศน์เนาะ วันนี้ก็แต่งตัวแบบสบายๆเดี๋ยวให้ดูรองเท้าอีแตะ นี่ขาสั้นอีแตะ แล้วก็เสื้อตัวใหม่ ต้องใหม่จริงๆเพราะว่าเป็นเสื้อที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ต้องซักเพราะว่าถ้าซักแล้วมันจะไม่ใหม่จำเอาไว้อย่าหาว่าสอน <laughs> ถ้าซักแล้วมันจะไม่ใหม่ฉะนั้นห้ามซัก <laughs> ต้องใส่เลยมันก็จะยังเป็นเสื้อใหม่ประมาณนั้น อ่านะตอนนี้ก็เดินมาถึงแพลตินัมแล้วเนาะมันก็จะมีสองฝั่งนะ มีสองตึกถ้าตึกเนี้ยขวามือของเราเนี่ยมันจะเป็นตึกที่ขายรองเท้ากระเป๋าทั้งตึกเลยส่วนอีกฝั่งหนึ่งซ้ายมือ ตึกเนี้ยจะเป็นตึกขายเสื้อผ้า เครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูนะคะ
ครับ ไปเดินตรงไหนก่อนดี งง อ่ะ เราก็ดูตรงนี้ ยังไม่ซื้อลูกเราเพิ่งจะกินมา เราก็ดูตรงนี้ก่อน จะไปชั้นไหนดีนะ
เราเจอเสื้อร้านนี้แล้วแบบถูกใจอ่ะ ร้านเนี้ยค่ะ อยู่ประมาณชั้นอะไรนะ น่าจะชั้นสองเนาะ ชื่อร้านเนี้ยค่ะ มันแบบว่าวิบวับวิบวับดีอ่ะ ชอบเหลือกมาเห็นขนตาปลอมร้านนี้แล้วแบบนะ เดี๋ยวค่อยแวะมาซื้อ <laughs> ป่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ นี่นี่นี่เจอเจอชุดร้านนี้ สวยดีนะ เดี๋ยวขอแวะซะหน่อยนะคะ แวะร้านนี้หน่อยนะ ก็เดินมาประมาณสองชั่วโมงและสองชั้น ยังไม่ได้อะไรสักตัวเลย นะ
ก็เดินมาตั้งนานได้มาแล้วถุงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูเครื่องประดับเนาะ เครื่องประดับจะอยู่ที่ชั้นห้านะคะ ก็จะมีร้านนี้ มาดูตรงนี้ดีกว่า สวยอะเวอร์มาก
ตอนนี้เราอยู่ที่เซโฟล่านะ คือลืมเอาบัตรกดสิวมา ก็เลยเออเย็นนี้จะต้องไปกินข้าวต่อ ก็เลยเออแวะมาที่เซโฟล่าเพื่อมาแต่งหน้า
นี่จะมีเคาน์เตอร์บาร์เพื่อให้มาแต่งหน้า คือถ้าไม่แต่งตรงนี้เราก็ไปแต่งที่อื่นได้นะคะ <laughs> ดีมากๆเลยอ่ะ คือเราไม่ได้พกเครื่องสำอางมาไง เราก็เลยเออแวะมาแต่งหน้าที่นี่ แล้วเขาก็จะมีแบบอุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบเลย มีแปรงสะอาดสะอาดสำลีแล้วก็ cleansing นะคะ แล้วก็มีอันเนี้ยตัวนี้ชอบมากเลย เดี๋ยวต้องจิกไปใช้ที่บ้านสักอันหนึ่งนะคะ ก็มีพับอันใหม่ให้ด้วย คือชอบมาก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือไปล้างเล็บแล้วก็ทาเล็บใหม่แล้วกัน